กิจกรรมที่โรงเรียนอนุบาลกันบ้างนะครับ ทางด้านของโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตเชียงใหม่ ได้ร่วมกันหล่อเทียนพรรษาเพื่อนำไปถวายกับวัดนะครับ เนื่องในวันเทศกาลเข้าพรรษา สืบสานประเพณีวัฒนธรรม และก็สืบทอดเรื่องของพระพุทธศาสนา นายธวัฒน์บุญประเสริฐผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสำนึกตามวิถีพุทธศาสนา ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยนิมนต์พระสงฆ์จากวัดบ้านปิง และวัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่จำนวนห้ารูปร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์หล่อเทียนเข้าพรรษา โดยนำแผ่นขี้ผึ้งต้มให้หลอมละลายนำมาหล่อต้นเทียนพรรษาขนาดความสูงกว่าหนึ่งเมตร โดยมีคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนชั้นอนุบาลนำแผ่นขี้ผึ้งไปต้มในหม้อด้วยความร้อนจนหลอมละลาย ใช้กระบวยตักขี้ผึ้งในหม้อต้มร่วมกันหล่อต้นเทียนพรรษาขึ้นมาครับ
จากนั้นพระสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถา นางพนีบุญประเสริฐผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดรุณนิมิตร ถวายภัตตาหารคณะครูเด็กนักเรียน ถวายจตุปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์ให้พรนักเรียนนั่งสมาธิ และร่วมกันกล่าวคำแผ่เมตตา พระสงฆ์ประพรมน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับเทียนพรรษาที่หล่อในวันนี้ก็จะนำไปถวายให้กับวัดลอยเคราะห์ในช่วงวันเข้าพรรษา เพื่อให้พระสงฆ์ใช้จุดทำวัดเย็นตลอดเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ
ก็เป็นการปลูกฝังเรื่อง